พี่คะดูแว่นให้หน่อยค่ะ
แว่นเป็นอะไรครับ
คือพอหนูเอาผมทัดหูแล้วพอจะเอาออกมาค่ะแล้วขาแว่นมัน บางครั้งมันก็หลุดออกมาแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ได้หลุดออกมาค่ะคือขาแว่นมันห่าง
ไหนลองดู แล้วก็หลวมด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ใส่ที่ล็อกหูด้วยอ่ะ เนี่ยครับผมจะบอกว่าใครที่ทางนี้ดีกว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ใส่ที่ล็อกหูเนี่ยครับ เนี่ยถอดทิ้งไปเลย ผมจะทำให้ไม่ต้องใช้ เรามาแก้ที่ต้นเหตุแล้วก็แก้ให้ถูกวิธี เนี่ยครับ วิธีการคือ เราปรับปลายขาเนี่ยครับ ให้งอมากกว่าปกติหน่อย ให้มองมากขึ้นเงี้ยครับ นี่ข้างนี้นะนี่ข้างนี้งอมากกว่าข้างนี้นะ แล้วเราก็ปรับข้างนี้ด้วยปรับข้างนี้ด้วย ปรับได้เลยไม่ต้องกลัวหักไม่หักครับไม่ต้องกลัวหัก เนี่ย แล้วเรากลับไปให้น้องใส่ใหม่ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ กลับไปให้น้องใส่ใหม่ลองดู
พี่คะมันดูแบบมันดูแน่นมันดูแบบไม่ค่อยใช้
ลองก้มดูได้เลยลองก้มดูได้เลยลองก้มสะบัดสะบัดดูได้เลยเห็นปะหลุดปะ
ไม่หลุดเลยค่ะ
ดีขึ้นเลยนะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
นี่แค่นี้ครับ แค่นี้เป็นไงสุดยอดนะ
สุดยอดค่ะ
นี่